สวัสดีครับ ที่นี่คือสำนักงานของหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืนนะครับ วันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์ นี่คือ ว่านนะครับเป็นกวาวเครือแดงผสมโสมนะครับเป็นกวาวเครือแดงผสมโสม ซึ่งนะครับสำหรับคนที่ปวดหลังปวดเส้นปวดเอ็นท่านที่เป็นฝีคัณฑสูตรเป็นริดสีดวง หรือว่าผู้ชายนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพ ใช้ตัวนี้เลยนะครับราคาขาย 2,500 ราคาสมาชิกหรือราคาส่งนะครับก็คือ 1,500 บาทนะครับ1กระปุกบรรจุ 30 แคปซูลเป็นทะเบียน G นะครับเป็นยาสามัญประจำบ้านซึ่งนะครับ1 เดือนที่ผ่านมานะครับที่ทำการตลาดตัวนี้นะครับถือว่ามีฤทธิ์ที่เข้มข้นมากครับท่านใดที่เป็นเบาหวานความดันท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของ โรคหัวใจเหนื่อยง่ายแล้วก็คนที่เป็นนิ่วหรือว่าเป็นไขมันเกาะตับเป็นฝีที่ตับก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็นสูตรพิเศษจากหนุ่มชนนะครับสูตรผสมโสมและกวาวเครือแดงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือแบรนด์นี้ของแท้ต้องมีรูปของหนุ่มชลคนน้ำยืนติดอยู่ข้างขวดนะครับแล้วก็ข้างกระปุกนะครับการันตีของแท้ฝากหลายๆท่านด้วยนะครับ066 010 8899 หรือ 088 012 3377 เบอร์โทรศัพท์ผมเองนะครับฝากถึงหลายท่านที่เป็นมีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวเป็นให้หายมีอาการนะครับหน้ามืดวิงเวียนหายใจไม่อิ่มฝากไว้ด้วยนะครับท่านชายต้องใช้เป็นตัวกระปุกแดงนะครับว่าน เป็นกวาวเครือแดงผสมโสมนะครับเป็นสูตรนะครับเฉพาะท่านชายนะครับที่ต้องการพละกำลังนะครับหรือคนที่เหนื่อยง่ายทำงานหนักปวดตามเนื้อตามตัวนะครับหรือหลายคนที่เป็นโรคเครียดนะครับช่วยขับสารพิษที่ตับได้เป็นอย่างดีจากสูตรพิเศษโสมผสมกวาวเครือแดงผสมเห็ดหลินจือตามสูตรต้นตำรับนะครับซึ่งผมเองนะครับได้ปรึกษาเภสัชกรแล้วก็ปรุงสูตรนี้ออกมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ 066 010 8899 นะครับหนุ่มชนคนน้ำยืนรอรับสายขอบคุณที่ติดตามนะครับสุขภาพดีครับ